มาแบบ Castle แฮ่นี่อย่างกับ Dark Souls
อ๋อนี่ไงมันมีให้เลือกโอเค
แสดงว่าเมื่อกี้กูเลือกบทเฮียอะไรวะไอ้เว้ย
อ๋อมันเล่นซ้ำซ้ำไม่เอ้ยแต่เล่นซ้ำดีกว่าเพื่อความไม่สับสนเดี๋ยวสับสนอีก ถ้ามึงจะเล่นไฟสีส้มอ่ะ เอออากี้จะเล่นพิษเหรอ
และนี่มันอะไรอ่ะ
อันนี้สายฟ้า
อ่า ฮะ
อ๋อ เอา ไฟมาแล้วกันมา พร้อมนะกดอะไร
มา เราจะเป็นอะไรดี อะไรเซนไตดี
ขบวนการเซนไตขบวนการ Castle เซนไต
แค่เท่าเซนไต
เอ้ยกูล็อกกูล็อก
โอกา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 โออะ
เออกูล็อกเออเออ
เออฝังลูกเมียขาดด้วย
เออนี่มันอะไรกันเนี่ย
เออ
เออนี่มัน กาโวกาโวกาโวกายังไม่เลยกาโว
เกาเกาเกา เดี๋ยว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 สี่เหลี่ยมฟันเอ้ยเอ็กดิไม่ใช่สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวกัน
ลองปุ่มก่อน
ขอ
ปึ๊บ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 โอเคศึกษากัน
ศึกษาก่อน
อะไรเนี่ยกด RT กด
ทีฟัน
RT เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อนี่ไง Magic Magic is Magic
เอ้ากูมีเวทเหรอเอ้ยกูมี
กดอัดไม่ทุกคนนะมีเวทหมดแต่มันจะเป็นท่าของแต่ละตัว
เอ้าแต่กูเป็นโลกัน
พี่กด RT ค้างไว้นะแล้วไม่ X กด Y
อ๋อ โอเคเข้าใจละ <laughs> ส่วนไอ้ตัวนู้นไม่เข้าใจ RT ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยอ่ะฟันได้อย่างเดียวอ่ะโอ้โห
เอาก็กดดูปุ่มดีกดดูปุ่มดีคีย์บอร์ด
LT จะเป็นการ LT จะเป็นการ
ดูไม่ได้เว้ยดูไม่ได้
setting อ่ะ
ชิบหายศึกษาเองเพื่อน
ไปไปไปใครจอยเข้ามาเดี๋ยว I can tell you more about animal of ไหนเกี่ยวกับ
Apple
animal of อ่าช่างมัน
แล้วมันคีย์อย่างยาก
แอนิมอลนี่คล้ายๆแอนิมาปะ
Animal นี่ใช่ที่เป็นเพลง Dubstep ของ Skrillex อะ
ที่เป็นสัตว์อะ
เอาที่สบายใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้กูอารีนาไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
กูได้ข่าวว่า Skrillex มันไม่ใช่ Animal นี่หว่าชิบหายอะ
ทำอะไรวะบี
อ๋อ
ใช้แล้วใช้เป็นยังเนี่ย เวทอ่ะ
Russia Strike
คนอะไรวะ
กดสตาร์ทอะไรดูไม่ได้เหรอ
อ๋อ
ได้ได้
เดี๋ยวกูดูให้ปะล่ะ Set
เออดูให้หน่อยดิ
setting keyboard setting อ่า magic ใช่ปะ
เออ
อืมอยู่ไหนวะ magic กด shift
ชิป ทำอะไรวะเนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วกด heavy attack อ่ะ
ดีป่ะ
กด shift ค้างแล้ว heavy attack เอ heavy attack หรือ low attack วะ กด กดอันเนี้ยที่มันเป็นท่าหมุนอะ เป็นอะไรมัน
กด Y Heavy Attack อะ Heavy Attack
เออเป็นยัง
เอ
โอเค
ของกูมันจะเป็น magic ระยะไกลเว้ย
อะไรเนี่ยโอ้โหในเรื่อง
โอ้โห
โอ้โหอะ
โคราก็ทันเดอร์โบ
เดอะโบแม่งอะ อสูรอัญมณีซับไฟเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เอ้ยสีขาวมันต้องโคบอลอีเกิล
ยอ
อะไรเดี๋ยว
แก
อย่า
ฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อแกโอ้ยเซาทีนอยู่มาปราบเจ้า
เฮ้ย เยอะจะ
เฮ้ย
จะ
โอ้ยเซาทีน
เกมนี้เล่นมั่วอย่างเดียวเอื้อ
ช้าก่อนโอ้ยเซาทีนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นทหารลับของจางจู้จีที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงไว้
พอเหอะพอเหอะ
ปีก่อน
เฮ้ยต้นรถเป็นอะไรอะ
เสียสตาร์ไม่ติดเลยอ่ะ
เยอะ
เสียงหล่อด้วยนะ
คือ รับไป
เออว่ะเล่นจอยง่ายกว่าเยอะ นึกสภาพต้องมานั่งกดชิปแล้วแบบ W W อือติดไฟยังไงล่ะ
รับไปเวยโซเทียนเฮ้ยเงิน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 
โด ไอ้ยกดอะไร
ฝากบอกคนรักเหนียวไก่ด้วยนะเหยียดแมม
เออนี่ลูกก็ตาหรืออะไรเนี่ย
เวลารักเหนียวไก่
นี่ดูกระตาเลยเนี่ยโซคาวาอิอะไร
ลูกก็ตานี่มันแอบเบลอะแอบเบลอะ
แม่ง
อันนั้นคือแอบเบลอะ ผมเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสุขี ทำไมแม่งเหมือนมีขวดเลือดด้วยวะ
ชิบหาย ไม่รู้ แล้วเมื่อกี้กดใช้ไปแล้วด้วยนะ
ก็ง่ายๆก็คือมั่วกันไปก่อนนะฮะ
กูก็นึกว่ามีปุ่มอะไร
อะไรอ่ะเกมนี้มั่วอย่างเดียว ยังไม่รู้เลยว่าเกมแนวนี้กูจะเอาไปตัดต่อไงเดี๋ยว ช่างมัน
ไม่ต้องตัดแล้ว
ลงสดเอ้ามีท่า
เฮ้ยนี่มาอะไรอ่ะอย่าบอกว่ากองทัพสปาร์ตันบุกมาถึงแล้ว
อีจ้าเด้อ
อ่ะ
แม่งเล็งโคตรยากเลย
แม่งเดินไปฟันไปไม่ได้ไม่เฟี้ยวเลย
โหมึงเกมวันนี้มึงจะอะไรกับมันบ้างวะ
เฮ้ยแล้ว นอนนี่นี่มาอะไรนี่แกมีตังค์ที่กับฉันอีกแล้วเหรอ
เงิน 1 บาท
1 บาทบ้าไปแล้ว
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะอ๋อจะไปแต่งหน้าปูปะการังนุสปาปูปันดำนาเอ้ยมีที่ซินเวอร์ด้วยดูดิที่ออนอะไรรีดีคอปโลกเนื้อสด
ช่าง เฮ้ย ยู ไม่ใช่แล้ว ซิว่ามาแล้ว
ช้อปปิ้งดูยีดูละครเวทีดูคอนเสิร์ต
มาแล้ว มาแล้วอยากกับ
ทำขนม
Power Ranger มีสีแดงนี่ใช่เลยนะ
เออสีแดงไม่ได้เลือกมาว่ะหัวหน้ามันไม่เลือกมาวะ
นี่มี silver มี blue มี green มี yellow มีสีแดงเฮ้ย
ขาดพิงขาดพิง
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอย่างดูอย่างเฮอริเคนเจอร์ก็มีสีชมพูเลย
เขาใช้สีเหลืองเป็นในนี่เป็นผู้หญิง
เออไอ้สีเหลือง
ฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมันจะ
จบแล้ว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 จบ แล้วมึงจะรีบไปไหน
ด้านไหนอันนี้คือกูเลือกเหรอ หรือมึงเลือกกันได้
ไม่มันเล่นได้ทุกคนเว้ย
เอาไหน
เนี่ย
ต่อไป
เอา
ข้างหลังเป็น
เลย
blacksmith ก็คือตีดาบปะวะ
ไปดูแบ็คซิก่อนไป
เออ เออ
อะไรอะ
เออ
อะไรเฮนชินเนี่ยเฮนชิน
ปุ๊ด เออ มึงรีบเหรอเพิ่งเข้ามาทำอะไรนะ
เฮ้ยพยาบาลน้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
แล้วเข้ามาทำไมอ่ะ
นั่นสิ
เออ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
เอ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เออ เออ What
ปิกาจู
ปิกา จูปิกาจู
I shoot you
นี่อะไรวะเนี่ย
เออเออเจอเจอ
ต้องเปิดได้ตีอย่างนี้มันต้องเปิดได้
แล้วถ้ามันเปิดไม่ได้อะ
นั่นดิ
เออเออ เนี่ยเมฆเดี๋ยวก็ตัดต่อไง10 นาทีผ่านไป 1 ปีผ่านไป
I am immortal ว่าพอจริง
เออ โอ้ประตูมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
ยังไม่เลิก
อ๋อตีเอาทองไงมีทอง
รู้แล้วแม่งตีคนทองนี่ โอ้แล้วมาตีกันอย่างนี้นี่โคตรโผมาครับมาครับ กูถามจริงเหอะ1 บาทมันคุ้มนับกับเวลไอเสียเวลา
หนึ่งทองหนึ่งทอง
1 ทองมันแค่1 บาทแล้ววะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเสียเวลาคลิป
เนี่ยกูบอกแล้ว1 ทองมันก็1 บาทแล้ววะ เสียงดนตรีก็ชิลมากเลยอ้าวแล้วพิกาจูหายไปไหนวะเนี่ยพิกาจู
ตึง แบบเหมือนเอากีตาร์มาอันหนึงอ่ะเออกีตาร์โปร่งมาแล้วก็ดีดตึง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 
ก็แต่พยาบาลครับ
สวัสดีป้า เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพลาดไม่พลาด อ้าวชิบหาย
เอ้ยทอง
ไหนลองมาคุยกับพี่แบ็คซัมสิ เอา
เออ
อะไรวะเนี่ย
เออ
อ๋อมัน request strength 1อ๋อตอนนี้เรายังเวลไม่อัพกันเลยนี่หว่า อ๋อนี่คือร้านขายดาบ
อยู่ในกระเพาะด้วยวะ
โอเค
อ๋อ
strength ต้องการ strength 1
อันนี้เป็น
Blacksmith คงไม่ขายปืนหรอก
อ๋อ แต่ blacksmith ขายปืนมั้ง
เฮ้ยดาบดำ เอ้ยไม่ใช่ดาบมันเป็นกระบองนี่ว่ะมันเป็นกระบองหรือดาบวะ
ถ้า blacksmith ขายปืนมันก็จะกลายเป็นอ๋อ
นี่มันเป็นกระบองหรือดาบวะ
ไม่ใช่หนอไอ้นี่
มันคือ magic wand
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูกด X ไปแล้วแล้วกูก็ได้ดาบมา
กูเอาขวานกูคืนมา
อ๋อคือมันไม่เสียตังค์เลย
โห ประวานกูออกไข่เลยนะเว้ย
ทำไมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋ออันนี้ บวกอะไรนะ ลบ agility 1บวก mage 3แต่คือประเด็นคือก็ไม่รู้ทำไมมันร้อย
มึงรู้ได้ไงว่าอะไรมันคืออะไรวะ
ก็เห็นไหมมันเขียน stat อยู่
แล้วข้างบนนั่นน่ะ
ก็ agility ก็กระต่ายไอ mage ก็
ก็รู้เขียนว่าแล้วมึงรู้ได้ไงวะเอ จิ
กูดูพี่เอกมา
กูไม่รู้ไม่ได้ดู ไปวิ่งกลับ
เงิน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 
ก็มึงมีสัตว์เลี้ยงไง <laughs> ไปละบืนมันบืนมันบืน
เอ้ยไม่กดสปินไม่ได้นะ ประเด็น
นี่แหละสปินสุดแล้ว
ก็ไม่เมื่อกี้กูเห็นเหมือนเงินตอกเฮ้ย
<laughs> เว้ยกับ ดีวิ่งแล้วมีออร่านะไม่บอกเลย
งอน งอน อ๋อ
สวัสดีอ่ะแล้วจะออกไงอ่ะ
เดี๋ยว พี่แจ็คก็พี่ก็
เออ
เอาไอ้เหี้ย เอาเนี่ย
ไปไปไปบืนบืน
ไป ปึ๊บ เฮ้ยมาแล้ว
เอาไอเชียมาก็เปิดเลยอ่ะ
โอ้โหเปิดมาก็เจอกาโอซิลเวอร์เลย
Castle Silver
คาโตซิลเวอร์
โฟโตชิวะ Castle สีส้มเขาเรียกว่าอะไรวะ Castle Orange และการผสมภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยเป็นภาษาญี่ปุ่น
Orange
Orange ฮานามิจิ Orange
อ้าว AFK ไปละลายนั้น
เน้นรุ่นเหรอ
จะ setting คีย์บอร์ดอะ
อ๋อนักเลง
อ๋อจะให้ปบ ก็ปุ่มง่ายๆขึ้นว่างั้น เพื่อนซื้อไม้ดิเอ้ยไม่ใช่ซื้อไม้ซื้อจอย
เธอก็ซื้อจอยสิ
น้องจอยอ่ะ
น้องเอ๋ยแคทซิเวอร์นะ
เฮ้ยตังตังเออ
โอ้โห
น้องเอ๋ยน้องจอย
นี่อัดมุมไหม
โย่
เอาบ่อ
เฮ้ย
เอาบอ
มีท่าด้วย
เอาบอ
โจ๊ะ
เอาบ่อ เอาบ่ออือ ไล่ทุบนี่พ่นไฟ
กูว่ามันจะต้องมีท่าแบบคอมโบอ่ะ
เฮ้ย
ก็มันเขียนอยู่คอมโบ
ทอง
เฮ้ยท้องกระดองไม่ใช่
อือ เพชรเพชรเพชรกันหยัด เฮ้ยทอง
เฮ้ยคีย์
เอ้ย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 เพชรตีลังกายารู้จักเปล่า